สิบเจ็ด พฤษภาคมครับหุ้น IPO น้องใหม่ แอล ที เอส นะครับที่ขาย IPO เกลี้ยงไปแล้วนะครับ ราคาตอนนั้นคือ สาม บาทนะครับ ใครที่มาขายราคาเปิดวันนี้นะกำไรเท่าตัวแน่นอน อ้าวแล้วอย่างนี้คนที่ไม่ได้จองซื้อมาก็อดสิครับ ไม่จริงครับ ผมบอกเลยว่าเราสามารถเทรดทำกำไรกับหุ้นตัวนี้ได้ ตอนนี้เรายังไม่มีของกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทรดกันแบบเรียลไทม์นะครับว่าเราจะได้ของกันยังไง เราจะไปขายตรงไหนนะครับ มาดูกันเลยครับ ราคาปัจจุบันคือหกบาทเก้าสิบนะครับ แต่แนวรับที่น่าสนใจเลยคือหกบาทแปดสิบห้านะครับ ต้องรับที่ราคานี้และเราจะไปขายที่ราคา เก้า บาทนะครับ เราจะรอดูว่ามันจะลงมาให้เรารับหรือเปล่านะครับ มาดูกันต่อครับ เปิดตลาดมาบ่ายนะครับหุ้นก็กระโดดขึ้นไปเจ็ดบาทหกสิบนะครับ เรารอหกบาทแปดสิบห้ายังไม่ได้ของเลยนะครับ แต่เราต้องรอให้เป็นนะครับ แล้วดูนะครับว่าหุ้นจะลงมาให้เรารับไหม บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ หุ้นก็วิ่งไปทำไฮแปดบาทสามสิบสงสัยคงจะไม่ได้ของแล้วโอ้จะถึงเป้าแล้วนะเก้าบาทนะครับ เรายังรออยู่ที่หกบาทแปดสิบห้าเลยจะได้ไหมเอ่ยบ่ายสามโมงกว่านะครับหุ้น แอล ที เอส กระโดดตบลงมานะครับ ตบเสร็จมันก็วกกลับขึ้นไปใหม่นะครับ ยังไม่ได้ของเลยนะครับลุ้นต่อครับ ในที่สุดก็ได้ของเรียบร้อยนะครับโหกว่าจะได้ของนี่ลุ้นแทบตายนะครับ ตอนนี้รอเก้าบาทนะครับ เหมือนอย่างกับเจ้ามือมานั่งพากเองเลยนะครับ ตอนนี้ลุ้นปิดโดดไปที่เป้านะครับเก้าบาทห้าสตางค์นะครับ เลยเป้าไปนิดเดียวนะครับ เป๊ะนะครับ แผนเราคือรับหกบาทแปดสิบห้าไปขายเก้าบาท สรุปว่าเราได้กำไรทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ใครสนใจ On the Job Training หุ้นไทยแบบเรียลไทม์อย่างนี้ทักได้ที่เพจเลยครับ